สวัสดีครับ ผมบอบคนป่านะครับ วันนี้เราจะมาเปิดเผยโทรศัพท์ที่ใช้อัดเกมของผม ซึ่งเป็น iPhone 8 Plus ตรงมุมจอสามารถเอาบัตรประชาชนเสียบเข้าไปได้โคตรเท่ ซึ่งถ้าจะใช้อัดเกมไม่มี iPhone ตัวไหนนอกจาก iPhone 8 Plus ทำความกว้างจอแบบในคลิปได้เพราะงั้นสตรีมเมอร์หลายคนเลยใช้ iPhone 8 Plus มาจนถึงตอนนี้นะครับ และหลายคนก็คงสงสัยว่าคราบบนโต๊ะคืออะไร ใช่แล้วครับ มันคือ
やめてください。
คราบกาวนั่นเอง แอบคิดลึกสินะ และในวันนี้เราก็จะมาเล่นนาครอสสายเสี่ยงตายด้วยมือถือเครื่องนี้กัน ไปเริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆ แล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
You are on the red team.
โอเคครับ เกมเริ่มแล้วครับ ในเกมนี้เนี่ยเราก็จะเล่นนาครอสใช้คำว่าเล่นตามแล้วกัน เพราะว่าผมโดนเม็ดส้มตบมานะครับ ซึ่งในตอนนั้นผมเล่นแก๊งนะเขาตีแก๊งของผมเนี่ยแบบโหตัวบางไปกระดาษเลยครับ และก็จากเกมนั้นที่ผมโดนเนี่ยคือต้นเกมเขาบุกหนักมากเลยนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวนาครอสของผมในเกมนี้ผมจะบุกตั้งแต่ต้นเกมเลย แต่ว่าสภาพโทรศัพท์ตอนนี้ไม่ค่อยอำนวยสักเท่าไหร่นะ แต่ก็อ่านมาเรื่อยๆนะ หลังๆจะเห็นได้ว่าผมไม่ค่อยเล่นตัวสเต็ปเท่าไหร่นะครับ และในเกมนี้ก็เพิ่มความท้าทายไปอีกหน่อยนะครับ เราจะเล่นเป็นนาครอสสายดาบนะครับ ฟันแรงๆไปเลยนะครับ เอาฟันแรงๆไปเลยนะครับ แม้ว่าจะมีลิงก็ตามนะ แล้วนี่เอลโซได้ first blood ครับ แต่ว่าเขาเลือดน้อยครับแหมขึ้นไปฆ่าเลยแล้วกันครับ <laughs> เขาคงคิดว่า ป่าไม่ขึ้นมานะครับ แต่ว่านี่เป็นนาครอสครับ ในเกมนี้ก็เป็นเกมในโหมดโซโล่ rank 50 ดาวนะครับ แล้วก็ทางแพนด้าเขาบอกว่าลิงคิดทุกดอกเลยนะครับ อันนี้อันตรายแล้ว เกมไหนที่ลิงลุงดีๆนี่บอกเลยว่าเถื่อนจัดนะครับ เดี๋ยวนี้เราเวทป่ากันต่อเลยนะครับ เพราะว่าทีมเขาเนี่ย ถ้าหากยังไม่เลเวล4เนี่ยจะเก่งสู้เราไม่ได้นะ โอ้ตัวเลนเกือบแตกครับ ปะได้เปรียบแล้วครับ ตอนนี้ก็มีแค่ทางเอลโซครับ กับอาต้าครับ แล้วก็ซิลครับ3คนตรงนี้ครับ แล้วตัวเลนยืนวามนะครับ เรียกได้ว่าถ้าหาเข้าไปใกล้ปุ๊บเขาจะ skill นะ โอ้โหอาตานี่อื่นเหลือเกินครับ เรียบร้อยครับ แล้วขอต่อที่ตัวเลนแล้วกันครับ โอ้โหไม่รอดครับ เวลา rank สูงเนี่ยเขาชอบเล่นประมาณนี้ครับเขาชอบแบบอารมณ์แบบเหมือนจะว้าแต่ก็ไม่ว้าครับ ถ้าหากมีจังหวะปุ๊บเขาก็มา fight ต่อประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวกดเข้าที่กดให้สุดเลยนะครับ แล้วเจอซิลนี้ครับหลอกล่อนิดนึงครับ ตอนนี้ skill เราพร้อมนะครับพร้อมจะจ้องจะเล่นเอาสู่ครับโอ้โหแต่ลิงเข้ามาครับ ลิงนี่แกขี้ของจริงเลยเนี่ย ทุบผมเกือบแตกนะไอ้ช็อตเนี้ยไฟไม่ติดพันครับผมก็ไม่ทันดู map เนี่ยแพนด้าอุตส่าห์แจ้งเตือนรัวๆแล้ว เดี๋ยวหาเลือดคืนนิดนึงครับรูนดูด16เนี่ยดูเลือดแรงเอาเรื่องครับ แล้วก็ตรงกลาง creep เข้าครับเดี๋ยวขอแพ็คคิวเราเลือดนิดนึงครับเพราะว่าตรงช่วง blue อันตรายครับลิงเขายังไม่กลับครับ เพราะว่าไม่เห็นเขาผ่านตรงกลางนะ โอ้แล้วเจอลิงตรงมังกรเฉยโอ้โหนี่เซอร์ไพรส์เลยนะเนี่ย โอ้โห ปกตินี่ carry จะลงมาช่วยยิงนะครับนี่กลายเป็นว่าลิงกับ roam นี่โอ้โหไล่ทุบ มังกรแทนนะครับเดี๋ยวดักกันนิดนึงครับ โอ้โหตัวเลงครับมาดักตรงพุ่มเฉย ขอขึ้นหน่อยครับ เร่งฟาร์มก่อนครับตอนนี้ เราจะขึ้นดาบฟ้าขึ้นมาให้เต็มก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นรองเท้านะ เอาแรงๆเลยนะครับ และตรงนี้ถ้าจะเอา dark เนี่ย ต้องต่อลิงเยอะๆก่อนนะครับ ได้นิดนึงครับตรงนี้ วิ่งอ้อมมานิดนึงครับโอ้แพนด้าน่าจะเข้าครับเสียดายจัดเลย ถ้าต่อเลือดลิงได้เยอะกว่านี้เนี่ยก็อาจจะเอา dark ต่อนะครับแต่นี้ไม่เอานะเพราะว่ากลัว dark มัน stun มานะครับแล้วลิงเข้ามา skill ใส่นะครับไม่คุ้มกัน เพราะว่าเราเสีย ulti ไปแล้วนะครับแล้วก็เล่นเป็นสายดาบด้วยนะครับถ้าเป็นสายขวานี่อันนี้น่าจะเอาสุดได้เลยนะครับ ไปคราวนี้ตีมี่มาด้วยครับ ถ้ามีตีมี่อยู่ก็เอาได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวตัวไหลด้วย <laughs> เคลียร์กลางครับเคลียร์กลางครับเอาแท็กทุก wave ก่อน ตอนนี้ลงกับ carry เขาอยู่เลนบนนะครับตรงนี้เท่ากับว่าเต็มที่เจอ3ตัวนะครับเราเรียกมีโอกาสที่ลงปิดมากกว่าก็จัดเลยครับ dark ถ้าเขาเข้ามาก็ตีมี่ชุบสวยๆหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> มีพันนิดนะครับเราเก็บเวลานะ โอ้แล้วลิงครับขี้อีกแล้วครับโอ้โหขี้เกิน ขออยากทำตรงนี้ให้เพื่อนเล่นไปก่อน เรารับ damage ให้แล้วนี่จะเรียกได้ว่าเป็นนาคอสแท้งเลยเนี่ย ตัวเลนตรงนี้ครับโอ้โหนิดเดียว แพนด้าสวยครับไปไล่หลังป้อมนะครับ ดีเลยคืนครับ อาต้านี่ประมาท skill หนึ่งไม่ได้นะโคตรแรงเลย ไปเราเรียกฟังด้วย เข้าไม่ได้เราเอาเองครับรอ creep เข้าครับ รอ skill หนึ่งก่อนนะจังหวะที่เข้าเสียบครับแล้วก็เรียบร้อยครับ ไปเปลืองเลือดดีครับ และตอนนี้ทางเลนล่างเนี่ยปล่อย creep ให้เราเลี้ยวเลยนะครับเราจะไปเอาต่อไหมนะไปเอาต่อปุ๊บเนี่ยลิงเข้า blue ผมแน่ ตีมี่ชนกับลิงตรงกลางครับแต่ลิงไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ ตรงนี้เสียวๆฮะ ลิงหายจากตรงกลางด้วยนะครับโอ้แล้วลิงครับโหขี้ลูกดอก บ้าเอ้ย แต่ไม่ให้บูหรอก <laughs> ป่าครับหมด skill แล้วครับไล่หลุมสกาวนะครับก็เรียบร้อยครับ ลิงนี่เอาเรื่องนะเอาจริงพูดจากใจจริงเลยเอาเรื่องนี้เนี่ยโอ้โห โคตรปวดเลย แล้วเลนบนไปบวกครับ อาตาครับต้องรอ skill หนึ่งเขาอะ skill หนึ่งเขาแรงมากเลย แถมจะรีเลือดได้เยอะได้น้อยเนี่ยก็อยู่ที่การใช้ skill หนึ่งเลยนะครับโหแล้วนี่ครับเขาดึง creep ออกครับโอ้โห เกมนี้ทีมเขาเล่นดีมากนะเล่นโคตรดีเลย แล้วรอหนึ่งครับ เฮ้ยอาตาไปเข้าตีมี่ครับอย่างนี้ หาจังหวะครับ ulti เข้าไปครับ โอ้โหแล้วลิงมาต่อครับ อาตาเลือดเหลือประมาณ1,000นะน่าจะฆ่าได้ครับขอเข้าหน่อยได้ครับตรงนี้โอ้ไม่กดล้างด้วยโอ้ เรียบร้อย โอ้โคตรตึง โอ้โหอาตา damage 3,700บ้าไปแล้วโอ้โหคนแรงเกิน และลิงนี่ก็คือแบบอยู่ทุกที่เลยเนี่ยนี่ผมเจอลิงบ่อยมากเลยนะ นั่นแหละแพนด้าเอาหน่อย นี่เจอออฟมากกว่าป่าเขาอีกนะเนี่ยโอ้ ผมฟาร์มก่อนเล่นนาคอสจะเงินเท่าชาวบ้านเขาไม่ได้ครับมันเงินนำชาวบ้าน ตอนนี้การเงินผมเท่าเอลโซเองนะ 4,000 กว่านะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเว็บบนจะเข้าด้วยนะครับตอนนี้ได้เงินเยอะแล้ว ค่อยๆ skill ไล่ต่อไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช้ rune วิ่งเลยนะต้องใช้ skill ในการต่อการเคลื่อนที่นะครับ ตรงกลางเลือดไม่เยอะเท่าไหร่ครับตัวเลนฟิล ฟาร์มไปก่อนเราเพิ่มเปิดครับ ค่อยเข้าไปจามไฟเอาแต่ดูเหมือนว่าถ้าหากเราไม่เปิดก็ไม่มีใครเปิดนะเนี่ย โอ้เกือบแตกครับ เราไว้ใจนายนะติมี่ รอให้เลยครับตรงนี้ ต่อซิลครับเรียบร้อยครับเฮ้ยต้องใช้ประโยชน์จากติมี่เป็นประโยชน์ครับ <laughs> ถ้าซิลตายเลยคือโจ๊กเล่นง่ายนะเพราะว่าโจ๊กเขาแพ้ซิลไง ป่าครับ ตรงกลางครับ
Have evolved.
เอลสูเลือดเหลือน้อยครับลิงก็เลือดเหลือน้อยครับตรงนี้ครับโอ้โหหลอมๆครับโดนเข้าไปเอาโหแล้วโดนเล่นมา เรียบร้อย
Low.
โอ้โหพุ่งไปเจอตอเฉย โอ้โหแล้วทางกลับบ้านครับโจ๊กเจอลิงตีหัวแตกอีก ไปลุยกันต่อครับ นี่เรียกว่าไปไหนมาไหนก็เจอแต่ลิงเลยนะ
Dark Slayer has been defeated.
ธนูได้ดาครับ มีอยู่ล่างครับเห็น3ตัวครับตรงนี้
Your team has destroyed a tower.
อาตาตรงนี้ครับขอหน่อยแล้วกัน
The enemy Dark Slayer has been summoned.
คิมเราจ่ายไป10 skill เนี่ยอาต้าไม่สะเทือนเลยนะ <laughs> โคตรแกงเลย แล้วตรงนี้มีแท็บนะครับ วางตรงไหนเนี่ยดูไม่ทัน อ๋อแถบอยู่พุ่มขวาครับ โดดเข้าผ้าแล้วก็ เดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลังแล้วกัน ลิงอยู่เลนบนครับตัวอันตรายครับขี้โคตรดีเลยลิงตานี้ อาต้านี่ก็เดินเช็คแบบไม่เกรงกลัวเลยนะครับ โอ้โหจะไล่ฆ่าล้อเลี้ยวด้วยเอาเรื่องจัด ดาเข้าครับตรงนี้ ไม่มีคนเปิดเลยเหรอ โอเคครับแพนด้าล่อให้แล้วครับเยี่ยมเลย อารมณ์เหมือนแพนด้าผมต้องค่อยๆแท้งหน่อยๆฮะแล้วก็ให้ตีมี่ชุบแต่ก็เสี่ยงนะเล่นอย่างนั้นมันเสี่ยงไงไม่รู้อะเขาชุบไม่ทันนี่เป็นเรื่องเลยนะ
An enemy has been defeated.
โอ้ตีมี่ติดฟิลไปได้ครับเยี่ยมเลยครับตรงนี้ โอเลนเลื่อนเหลือน้อยครับ แต่ทิ้งระยะดีเหลือเกินครับ ลิงอยู่ทางเลนบนครับ ปาตรงนี้พอเล่นได้นะครับอ้อมซ้ายไปเลยครับโอ้โหแล้วพี่แถบอีก
Shut down.
แถบนี้สกัดดาวรุ่งมากเลย <laughs> บัฟผมไม่มีสักอัน ถอยมาก่อนตรงนี้มา หาเลือดขึ้นนิดนึงครับเอาบัฟด้วย โอเคครับได้บัฟแดงมาแล้วครับ อาตาเลือดเหลือน้อยครับเราไปยืนซ้อนเอลซูนี่ครับไล่เสียบเข้าไปครับตีมาตรงนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอเคครับโอ้โหได้2ครับ
Defeated.
แต่ก่อนตายนี่เอลซูวางกับระเบิดด้วยนะครับ
An ally has been defeated.
<laughs> เป็นวิบหรือไง ตายแล้ววางกับระเบิดครับโอ้และลิงนี่ก็จ้องจะเล่นผมอย่างเดียวเลยเนี่ย ลิงกับโจครับ โจนี่กดอันติรัวๆได้เลยนะ
Tower
ตอนจะไล่ลิงเนี่ย
Your tower has been destroyed.
โอ้แล้วซิลครับ ซิลนี่เป็นอะไรที่ไม่ถูกโลกกับนาคอสมากๆนะอันติหลบโคตรง่ายเลย แต่ถ้าซิลไม่โฟกัสที่จะไปอันติใส่โจ้นี่บอกเลยว่า เสร็จแน่ เกมนี้เราก็ต้อง ล่ออันติดิวให้โจกนะครับ นี่เป็นหน้าที่ป่าจริงๆไหม <laughs> ข้างบนมีตัวเลนครับไปครับแพนด้า โอ้โหโดนไกลเหลือเกินครับ ตัวเลนนี่ เสียทุก skill ครับแต่ก็ไม่รอดครับระยะการไล่ตามของทีมเรานี่ค่อนข้างไกลเลยนะครับ แล้วก็โทรศัพท์ผมนี่ผมแปลกใจอย่างหนึ่งนะพอตั้งแต่ที่จอมันเปิดนะครับจอมันเปิดปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าเครื่องมันร้อนไปมากเลย พอมันร้อนปุ๊บเนี่ยมันก็จะกระตุกกระตุกหน่อยๆนะครับ แต่ว่าในเกมนี้โชคดีที่มันไม่ค่อยกระตุกนะ จริงๆมันเผยอมันนิดนึงเนี่ยมันควรที่จะ ระบายอากาศดีสินี่มัน เครื่องร้อนไปนะครับงงอยู่ โอเคครับได้บัฟครบแล้วครับ นี่เป็น ไม่กี่ นาทีที่ผมได้ฟาร์มอย่างสบายใจนะครับตอนนี้ลิงก็เริ่มเลิกกวนผมมาสักพักแล้วนะครับแล้วก็ไปไล่ตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มนะครับเรียกได้ว่าต้นเกมนี่คือแบบว่า เขาทุ่มเทกับการป่วนผมมากเลยนะครับแล้วก็มาไล่หาตังค์ในตอนหลังนะครับซึ่งตอนนี้ลิงก็กลายเงินเอาที่2แล้วนะครับ แล้วก็ตรงกลางเหมือนจะมีไฟนะครับ ต้องรอลิงเขาเปิดก่อนนะรอลิงเขาเข้ามาก่อนนะครับถ้าไม่เห็นลิงนี่เรายังไม่เข้าสุดตัวนะ แล้วแพนด้าครับเดินดุมๆมาครับตรงนี้ฟาด้วยแล้วลิงอยู่ข้างบนครับปาครับอย่างนี้เรียบร้อย
Defeated.
<laughs> ลิงนี่เดินพลาดไปทีนี่คือทีมแตกเลยนะครับ แล้วก็มีคนเปิดให้นี่ก็เป็นอะไรที่ อบอุ่นใจมากเลยครับเชื่อมเลย และตอนนี้เหลือลิงอยู่คนเดียวครับ
Has destroyed a
ปีมี่นี่เลือดไม่น่าไว้วางใจนะถ้าเขาทุบได้สัก 2-3 คนนี่คือเรียบร้อยนะต้องเดินแยกๆกันหน่อยนะครับแยกๆกันแยกๆกัน ลิงโดดทุบคีบสิ <laughs> เราเขามาทุบคีบทุบเราก็ได้อะปีมี่จะชุบได้ครับ
Has destroyed a tower.
ลิงอยู่ไหนลิงอยู่ไหน <laughs> เจอลิงตรงนี้ครับโอ้โหเรียบร้อย
An enemy has been defeated.
มาครับจบเกมครับ เอาเฮ้ยทำไมตีป้อมไม่เข้าใจเลยตะกี้ <laughs> มันกัดก็เข้านี่แต่ทำไมผมตีป้อมไม่เข้าไม่รู้นะตะกี้นะ โอ้เกมนี้ก็สนุกเอาเรื่องนะครับแถมโทรศัพท์ก็จะพังแหละไม่พังแหละแต่ก็น่าจะใช้กัน ไปสักพักเลยนะครับ ก็ถ้าหากใครสงสารนะครับที่เห็นใช้โทรศัพท์ง่ายๆแบบนี้นะครับก็กดไลค์ให้กันหน่อยแล้วกันนะครับจะได้มีคนมาดูเยอะๆนะครับพอยอดวิวเยอะก็จะได้มีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่สักทีนะครับ <laughs> นะครับรบกวนกันด้วยแล้วกันนะครับขอคนละไลค์แล้วก็ถ้าหากแชร์ด้วยก็ดีนะครับขอบคุณมากเลย เกมนี้นี่คือแบบว่าถ้าลิงเขาฆ่าผมได้รัวๆนะจะเป็นอะไรที่แบบว่า หนักหนาสาหัสมากเลยนะครับแต่ว่าโชคดีที่ลิงเขาฆ่าผมไม่ได้นะครับโอ้โหป่วนจัดเลยแล้วคิดดีมากๆเลยนะ และก็ในส่วนของเซตนี้นะครับก็ลองเล่นตามกันดูแล้วกันนะครับซึ่งผมเป็นคนที่ค่อนข้างชอบนาครอสสายดาบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ และก็การเล่นเซตดูด16นะครับก็เน้นที่การใช้ skill ต่อเนื่องนะครับจะใช้แทนการเดินปกตินะ ซึ่ง buff ฟ้าจะค่อนข้างสำคัญนะครับไม่งั้น mana จะไม่พอนะก็พยายามที่จะรักษา buff ฟ้าไว้หน่อยนะครับหรือไม่ก็บอกเพื่อนให้คอยช่วยดูแล buff ฟ้าหน่อยนะครับ ก็ลองเล่นตามกันดูแล้วกันนะครับก็นาครอสสายดาบอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับแต่ว่ามันมีประโยชน์แน่นอนครับโดยเฉพาะในเกมที่ตัวเขาบางๆแต่ว่า damage แรงๆที่แบบว่าเราจะต้องใช้จังหวะที่มันมีอยู่นิดเดียวเนี่ยเข้าไปล้วงเขาให้ได้นะครับก็จะค่อนข้างมีความแน่นอนกว่าสายขวานฟาร์มนะครับซึ่งสายขวานฟาร์มอ่ะแน่นอนว่ามันอึดก็จริงเล่นง่ายแต่ว่าในบางเกมนะครับจำว่าในบางเกมมันก็ ไปเล่นสายดาบฟาร์มดีกว่านะครับซึ่งสายดาบฟาร์มเนี่ยมันจะใช้จังหวะในการเล่นซึ่งเอาจริงเนี่ยมันสามารถ เล่นได้ทุกเกมเลยนะครับแม้ว่าจะเจอเกมที่มีตัว damage หนักๆนะครับก็ใช้จังหวะในการเข้าออกไฟเอานะครับก็ลองเล่นตามกันดูแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.